สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินขนมเส้นนำกันพี่น้องค่ะกินขนมเส้นใส่ตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิผสมกันเด้อค่ะเด้อ ขนมเส้นกับพี่น้องค่ะกับผักสลัด ผักสลัดพี่น้องค่ะได้หลายหลาย20 บาทได้ถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ ถุงบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะผักสลัดที่เพิ่นปลูกใส่น้ำนะค่ะเนาะอันนี้ก็ผักถั่วงอกทั่วไปผักกาดพี่น้องค่ะอ่ะ ลงมือกินกันเลยเด้อค่ะเด้อนี่ขนมเส้นเนาะค่ะเนาะ หยุมใส่ไปเลยแล้วแต่เราจะใส่พี่น้องค่ะกินคนเดียวใส่มือเด้อค่ะเด้อ ใส่มือคือเก่าเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ออกให้เบิ่งคักๆก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้วยนี้ออกไปพี่น้องค่ะถ้วยนี้เข้าไปเนาะถ้ากินถ้วยนี้ มาอันนี้ทิ้งขางก่อนพี่น้องค่ะ น้ำยาป่ากับน้ำยากะทิ กินเที่ยงนำกันพี่น้องค่ะฮ้อนๆตอนเที่ยงค่ะ ใส่มือเด้อค่ะเด้อ มันจังแซ่บเนาะถ้าใส่มือบ่ได้ก็สิใส่ช้อนเด้อพี่น้องค่ะแล้วแต่ขนมเส้นถ้าขนมเส้นมันเป็นเส้นก็สิได้ใส่มือถ้ามันบ่เป็นเส้นก็สิได้ใส่ ช้อนพี่น้องค่ะ นี่อ่ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะพี่น้อง แต่ละช้อนคนก่อน ผักใส่ทีหลังเด้อค่ะเด้อผักนั่นเนาะ อือหือ เป็นเส้นบ่น้อนี่ ขาดปลอดปลเล็ดซะล่ะ มันบ่คือขนมเส้นที่เป็นแห้งๆต้มเอานะค่ะขนมเส้นสดนี่ นี่ มังก่อน โอ้ไม่ค่อยเป็นเส้นค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ซ้อนนี่ล่ะค่ะเนาะมันบ่เป็นเส้นค่ะใส่ซ้อนเอา นี่อ่ะ โอ้ย ผักก่อนเด้อค่ะเด้อแป๊บหนึ่งหยุมก่อนหยุมผักก่อนค่ะ เส้นบ่นี่ค่ะเป็นก้อนเบิ่งก่อน เส้นในซ้ำนี่พี่น้องค่ะนี่ แซ่บอยู่ค่ะมาเด้อ ขนมเส้นบ่เป็นเส้น ขนมเส้นกินอยู่เวียดขนมเส้นกินอยู่นอร์เวย์ขนมเส้นเวียดนามมันเป็นเส้นดีพี่น้อง ผักเกษตรน้ำ ไปซ่อนสอมพี่น้องคะ เสือมันขาด อืม อือหือ อืม อืม เห็นหุงดีบ่ อือหือ ผักสดมาเด้อค่ะเด้อ อืม เส้นขาด เส้นขาดพี่น้อง อือหือ ถั่วงอก กะหล่ำ ผักสลัด เห็นบ่คะ มีแต่ยอดงามๆ ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ล้างแล้วค่ะ ที่เพิ่นปลูกในน้ำอะนะค่ะ มาค่ะมา อือหือ มาค่ะมา มาสั่งมากินข้าว เดี๋ยวปิดคลิปก่อนเป็นหยัง เอามาค่ะพี่น้องค่ะ มากินต่อเนาะค่ะเนาะ บางหันช่างเพิ่นมาถามงานพี่น้องค่ะ ช่างไฟเนาะ ก็เลยปิดคลิปไว้พี่น้องค่ะ เอามาลุยต่อพี่น้อง บ่ทันอิ่มเด้นี่ บางหันปิดเบรกไว้ก่อน อ่ะ กินต่อค่ะ โอ้ย เด็กน้อยมาเต็มบ้านเลยบัดนี้น่ะ <coughs> กินต่อค่ะพี่น้อง อ่ะ บางหันช่างมันมาถามหลอดไฟพี่น้องค่ะ หลอดไฟมันบ่พอ แก้ปัญหาได้แล้ว สั่งของเพิ่มเติมแล้ว รถแล่น เออ มาเด้อค่ะเด้อ คุยงานกับช่าง ผักเกษตรน้ำ มาค่ะมาแซ่บๆ เด็กน้อยหลาย เด็กน้อยหลายหลายเห็นข่อย เห็นน้องสาวเด็กน้อยหลายคัก เด็กน้อยแก่น คอยบอกเอา เขากำลังเฮ็ดก่อสร้างอยู่นะเขาเข้ามาต้องคอยบอกเอา ผักกาดสลัด ผักชีหอม ถุงละ20 บาทได้หลายหลาย ถุงใหญ่ใหญ่ เห็นไหม20 บาทบ้านเขา แถมกินด้วยอีกนะเห็นไหมน่ะ <coughs> ได้หลายมาก คุ้มค่า ไม่ได้ปลูกกับดินด้วยพี่น้องขาครับเพิ่นปลูกแบบน้ำนะระบบน้ำที่รากมันอยู่กับน้ำนะ ปลูกธรรมชาติ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ล้างหลายน้ำอยู่ เพื่อความมั่นใจ ลมพัด บรรยากาศลมพัด ลม ลมไวๆแล้ว เข้าหน้าหนาวประเทศไทยแล้วเด้อพี่น้อง ลมแล้ว เริ่มแห้งแล้ว ผิวเริ่มแห้ง